ตอนนี้เรามาจอดข้างกับ ATTO พอดีนะครับ ถือว่าโอเค วิ่งทางไกลวิ่งทางจังหวัด ผมบอกได้เลยว่าไม่เหนื่อย ไฟเข้า
ลงไปได้สุด 180 องศาเลยพ่อครับ
อ๋อ อัน
นุ่มนะ
เฮ้ยนุ่มนุ่มนุ่ม
เฮ้ย feel โช้คโอเคเลยอะ ทุกคนมาดูนี่โคตรเท่เลย ปึ๊บ เป็นกดสัมผัสนะครับ แล้วประตูมันก็จะกางปีกนกออกมา อันนี้คือประตูปีกนกที่ออกมาจากโรงงานเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม aion โชว์รูมนอกประเทศจีนนะครับ แห่งแรกของโลกเลย แล้วก็เป็นที่แรกของประเทศไทยด้วย ซึ่งวันนี้เรามาคุยกับหุ้นส่วนรวมถึงเป็นเจ้าของโชว์รูมเลยดีกว่าสวัสดีครับแท็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อาจจะเห็นว่าโชว์รูมเนี่ยอาจจะยังตกแต่งอยู่เพราะว่าอันเนี้ยเห็นว่ากำลังจะเร่งเปิดเลย
ครับ ใช่จะก็ถ้าเกิดเป็นวันเปิดจริงๆคือวันที่ 10 เดือน9ก่อนอีกไม่กี่วันข้างหน้าต้องบอกก่อนว่าในประเทศไทยตอนนี้
อีก
ที่ผมที่ aion สาขาสีลมซอย 9 เนี่ยผมอยู่ภายใต้กับบริษัทที่ชื่อ Go Integrate นะครับ เพราะในเมืองไทยเนี่ย aion ที่สามารถขายได้จะมีแค่ 4 Authorized Distributor ผมเป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็ผมอยู่ภายใต้ Go Integrate
ซึ่งเฮ้ยบอกแต่ผมชอบโมเดลนี้นะมันดูแบบ
ครับ
ชอบตรงประตูปีกนกนี่แหละ
แต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบเขามีการ custom นะ ถ้าเกิดเมืองจีนนะ เมืองไทยก็น่าจะทำได้ในอนาคตก็คือเป็นแบบเปิดแบบธรรมดาก็ได้
เดี๋ยวพูดอย่างนี้แสดงว่าอนาคตอาจจะมีขายในเมืองไทยหรือเปล่า
มีชัวร์เลยดีกว่า
<laughs> ไม่ชัวร์เลย
มีชัวร์แต่เวลาเนี่ยไทม์ไลน์เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
อัน นี้
แต่มีมาชัวร์
อ๋อแสดงว่าตัวนี้อันนี้คือโมเดลอะไร
อันนี้เขาเรียกว่า Hyper GT ครับ
Hyper GT
ครับผม
ทรงมันมีความเป็นซีดานที่แบบมีความผสมผสานเอ้ยประตูอ๋อหลังมันเป็น slope ด้วยนะ
เป็น slope ลงครับ แล้วก็ที่เห็นตรงนี้นี่ปีก ขึ้นได้ ยกขึ้นได้
เนี่ย
นึกถึง Panamera Turbo ปีกยกขึ้นมากางออกมานิดนึง
อ๋อมีปีกด้วยนี่เราเปิดปีกได้ไหมเนี่ย
ใช่ครับปีกเปิดได้
คันเนี้ยเป็นตัวที่เอามาโชว์จริงๆเพราะว่าถ้าดูจากพวงมาลัยเนี่ย ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลย บ้านเราจะเป็นพวงมาลัยขวานะครับแต่เนี่ยนี่แต่จริงๆผมชอบขับรถพวงมาลัยซ้ายนะ
เพราะ
มันเท่ดี
<laughs> ไม่เหมือนใครไม่เหมือนใคร เอ๊ นะเดี๋ยวผมไปเข้าข้างโน้น
เฮ้ยวัสดุภายในนี่ดูโอเคเลยนะอ๋อเพราะเราเหยียบเบรกปุ๊บประตูมันปิดอัตโนมัติเลย
ใช่ครับจะปิดเองเลยครับ
อ๋อ เฮ้ยวัสดุภายในผมว่าดูโอเคนะ
ใช่ feeling ได้ข้างบนคือตรงเนี้ยเป็นหนังกลับด้วยนะ เป็นผ้า เป็นอารมณ์ผ้าอารมณ์
เออ
Alcantara
เหมือนอารมณ์ได้ texture เหมือนอารมณ์
ใช่ใช่จะอารมณ์ประมาณนั้น
Alcantara เลย แล้วภายในก็เป็นหนังเป็นอะไรที่ผมดูรู้สึกว่าเฮ้ย
ภายในเลือกสีได้เยอะด้วยนะ อันเนี้ยสีจะเป็นสีดำสีเทาตัดเหลือง มีคันหนึ่งตรงนู้นเป็นขาว การเลือกสีของ aion เนี่ย เอาจริงๆแล้วเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เป็นตัวชูโรงของเขา เขาสามารถ custom นู่นนี่นั่นได้เยอะไปหมดเลยอ่าฮะ
เฮ้ยแต่ภายในดูดีเลยนะแล้วก็ จอ
Wireless Charging ด้วยตรงนี้
อ๋อแต่ตอนนี้อันนี้เนื่องจากเป็นโมเดลภาษาจีนมันก็เลยยังเป็นภาษาจีนอยู่
ทุกอย่างยังเป็นจีนอยู่ใช่ครับ
โอ้โหนี่แบบจีนแบบจงเหวินมาเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ทุกอย่างจีนไปหมดเลยตอนนี้
<laughs> อ๋อเป็น touch screen ก็เป็นมีทั้งจอด้านหน้าแล้วก็มีทั้งจอตรงนี้นะ
ถูกต้อง ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวที่ขายในไทยตัว Y Plus เนี่ยเป็นภาษาไทยแล้วด้วยนะ ภาษาไทยมาเดี๋ยวไปดูตรงนั้น เราจะเห็นว่า user ทุกอย่าง friendly แล้ว
เดี๋ยวอันนี้พามาโชว์เอ้ยโอ้โหผมเพิ่งเห็น กระจกแบบเป็นไอ้นี่นี่ว่ะ
กระจก เป็นยาวไปถึงนู่นเลย <laughs> ถึงสุดเลย ผมต้องขอชมอีกหนึ่งเรื่องนะ aion ทำแอร์มาได้สุดมาก
เย็นใช่ไหม
เหมาะกับคนไทยมาก โอ้โห แป๊บๆนี่หน้าชากันเลยทีเดียวอยู่
แล้วประตูนี่เปิดไงเนี่ย
ประตูใช่ไหมนี่ครับ
ออก
กดข้างขวานี้จะมีปุ่มอ๋ยู่
อ อมันเป็นปุ่มไฟฟ้า
ใช่กดทีเดียวขึ้นไปเลย
พอเรากดก็
ฝั่งนี้ก็กดเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดกลัวว่าเอ้ยจะไปฟาดคนอื่นหรือเปล่าเขามีเซ็นเซอร์ข้างๆประตูด้วย เดี๋ยวเบนลองดู
คือถ้ามาดูเนี่ยเขาจะมีประตูอ๋อเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์เหมือนเวลาเซ็นเซอร์ เขาเรียกว่าเหมือนตรงที่อยู่บริเวณกันชนหน้ากันชนหลังใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือไม่ใช่ว่ามาถึงกดเปิดปุ๊บมันจะฟาดซีตัวอะไรก็ไม่ใช่เพราะว่าด้วยความที่ปกติถ้าเป็นประตูปกติมันจะเรากะมือเอาใช่ไหมแต่เนี่ยคือมันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่มันต้องมีเซ็นเซอร์
ครับ เฮียเบนซ์ลองเลยก็ได้ ลองปิดมันแล้วลองอยู่ใกล้ๆตัวเขา
อันนี้เดี๋ยวลองปิดก่อน
แล้วลองอยู่ใกล้ๆตัวเขาแล้วกดเปิด
แสดงเนี่ยผมยืนขวางเซ็นเซอร์เลยนะคือถ้ามันเปิดเนี่ยมันต้องฟาดผมแน่นอนดูจะเป็นยังไงนะ
ใช่
พอเรากดปุ๊บ อ๋อไม่เปิด
ไม่เปิดเลยเพราะอันนี้ใกล้เกินแต่ถ้าเกิดใกล้ออกมาอีกนิดนึง
เนี่ยถอย 19
อันนี้ไม่โดนละเพราะว่า
แล้วเนี่ยถ้าผมเดินปัดเงี้ย อ๋อหยุดเลยอันนี้ก็ Hyper GT เหมือนกัน
ใช่ครับ แต่ว่าจะเป็นคนละสีกันเฉยๆ
อ๋อแต่พอมันเป็นอารมณ์นี้มันก็เป็นทรงผู้ใหญ่ขึ้นมาเลยนะ
ภายในก็จะอีกสีหนึ่ง
อ๋อภายในสีขาว ดูไอ้นี่เลย ซึ่ง นะเรามาดูคันนี้ดีกว่าคันนี้คือโมเดลที่เมืองไทยจะทำตลาดเลย
ใช่ครับ วันที่ 9 นี้จะเปิดตัวที่ไอคอนสยาม
อ๋อแสดงว่า9เปิดตัววันที่10ที่นี่ก็เสร็จเลย
เปิด
แสดงว่าพอวันที่9เปิดตัวปุ๊บวันต่อมาใครอยากดูรถจริงก็มาที่นี่ได้เลยที่สีลมได้เลย
โชว์รูมต่อเลยครับ ครับ ใช่ครับที่สีลมซอย 9 เข้ามาได้เลยครับผม ก็จะเป็นเอาเราอาจจะเป็นโชว์รูมแรกในประเทศไทยเลยที่เปิด เพราะว่าโชว์รูมอื่นกำลังจะเปิดนะครับผม แต่ว่าณตอนนี้ถ้าจะมาโชว์รูมจะมาดูรถ aion จะมาดูในโชว์รูมมีที่นี่ที่เดียวนะตอนนี้เลยครับ
เพราะผมเห็นคนแชร์กันเยอะนะด้วยทรงที่เหมือนจะมีรูปหลุดออกมาแล้ว
มันอย่าเรียกว่าหลุดเรียกว่าออกมาเลยดีกว่า
ออกเลย <laughs>
เต็มแล้ว
แต่วันนี้ยังไม่รู้เรื่องราคาใช่ไหม
ใช่ใช่คือทุกคนทุก dealer ยังไม่รู้ราคาก็รอคลอดกันอยู่ ก็จะคลอดวันที่ 9 ที่ไอคอนสยามรอดูตรงนั้นได้เลย
ทรงสไตล์รถเขาเป็นรถเรียกว่าอะไรนะ
ที่จริงอ่ะเขาบอกว่าเป็น SUV แต่ผมมองว่ามันอารมณ์กึ่ง crossover หน่อยอะไรอย่างนี้
เพราะว่าข้อสังเกตคือนะถ้า SUV มันจะต้องโค้งๆแบบสูงๆโยงๆแต่เนี่ยเขาเป็นอารมณ์เหมือนตัวถังที่เป็น
ครับ ครับ
SUV แต่เขาโหลดเตี้ยลงมาให้มันดูมีความแบบ
ใช่ ใช่ ก็มองได้แล้วแต่คนมองเลยผมว่ามองได้ทั้งคู่ แต่โดยรวมแล้วอ่ะเป็นรถที่ใหญ่กว้างนะ คือคำว่า SUV ใช้ได้เพราะว่ามันใหญ่กว้างนั่งสบาย
จากเอาง่ายที่ผมกะด้วยสายตานะขึ้นไปนั่งเลยดีกว่า
เอาเลยครับนี่อาจจะเขินหน่อยรถมาตี
ตอนเนี้ย
3เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ออกมาตีสาม คือข้างหน้าดูโอเคก็เหมือนปกติแต่ข้างหลังเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่ามันกว้างมากเลยนะเนี่ยมาดูมุมเนี้ย โคตรกว้างเลย
มันจะมีฟีเจอร์ของเขานะครับ คือฟีเจอร์การนอนในรถเลย วิธีเดี๋ยวผมปรับให้เลย
ที่เห็นเขา
ที่เห็นกัน
สังเกตเนี่ยบริเวณ legroom ตรงเนี้ยคือมันกว้างมากเลยนะกว้างกว่า รถปกติในตลาดที่ผมเคยเจอเลยนะ
เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกให้ดู
อ๋อ
เบาะหน้าเนี่ยมันจะเป็นไฟฟ้าข้างหนึ่งแล้วก็ธรรมดาข้างหนึ่ง
อ่า
ลงไปได้สุด 180 องศาเลย
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูมุมนี้นะครับเนี่ยก็คือเราสามารถนอนพิงแล้วก็ยาวไปได้เลย
ใช่ครับ แล้วที่จีนเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมก็เอามาขาย เขามีที่ขายที่เป็นเหมือนฟูกทับไปเลย มันก็จะ
ให้มันเป็นแผ่นเดียวราบเรียบเลย
เป็นแผ่นเดียวราบได้เลย มีโปรเจคเตอร์ซื้อกันได้เลยโอ้โหเยอะแยะมากของแต่ง
เพราะโดยปกติถ้าเกิดเป็นรถที่เป็นสไตล์อย่างเงี้ยเขาจะพับได้แค่เบาะตอน2แล้วก็ฝาท้ายยาวมาแต่นี่คือตั้งแต่ยาวตั้งแต่หน้ายันหลังมันเลยโอ้แล้วถ้าใส่ฟูกมันก็กลายเป็นผืนแบบ
อือฮึ ใช่ครับผม ถูกต้อง
สายแคมป์นี่มันเลยนะเนี่ย
ใส่แคมป์ก็คือใส่แคมป์ในบ้านเราไม่อยากนอนเต็นท์เพราะร้อนนอนในรถเลยสตาร์ทไปเลย
อ๋อแล้วนี่เป็นภาษาไทยหมดแล้วด้วย
เรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้คือคันนี้คือพร้อมปล่อยเลย คือถ้าเกิดจองอยากได้สีขาวคันนี้เอาไปขับได้เลยนะ
โอ้แต่นี่กว้างมาก อ่า <laughs> แต่นี่กว้างมากเลยนะ
ไปได้เลยออกได้เลย
กว้างมากโอ้โหข้างหลัง
ฝาท้ายจะเป็นไอ้ตัวนี้จะไม่ใช่ไฟฟ้า
เอาไม่ไฟฟ้า
ครับผม
ยก
ยกขึ้นมาได้เลย
นี่ก็กว้างนะ
ถือว่า <laughs> มันกว้าง คือถ้าเกิดเรา เอาตัวนี้ไปเทียบกับ segment เพื่อนบ้านเรานะครับ ของเราจะกว้างสูง และก็ทั้งกว้างทั้งสูงแล้วก็ยาวกว่า
สูงในที่นี้คือภายในห้องโดยสารจะสูงคือรถอะดูเหมือนไม่สูงเพราะว่าเขาเป็นสไตล์เหมือนรถโหลดลงมานิดนึงแต่คือภายในคือผมมองด้วยสายตาคือผมรู้เลยข้างในองโถงมากเลย
ภายในห้องโดยสารใช่ ถูกต้องครับ มันโอ่งใช่
แล้ว legroom บริเวณเนี่ยเดี๋ยวเอาแท็กเอาเบาะขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวผมเอาเบาะขึ้นให้
เดี๋ยวผมนั่งให้ดูเลย เดี๋ยวปิดวิดีโอนะครับเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้า
อ๋อ ได้
<laughs> ดูขาผมเนี่ย นี่ผมนั่งเนี่ยถ้านั่งนะผมสูง168เซนติเมตรนะครับดู legroom เนี่ยถ้าผมสูงกว่านี้สักเมตรหนึ่งเนี่ยยังขาเหลือเลยนะ <laughs> สูงสัก2 เมตรกว่ายังไม่อึดอัดเลยนะจริง
ไม่อึดอัดไม่อึดอัด
รถโคตรคือ
ยาวมาก
มันกว้างมากอ่ะ
ขออนุญาตผมเอาเบาะแบบลงไปข้างหลังให้สุดเลยนะ
แบบปกติ
อันนี้คือสุดแล้วนะ
เนี่ย เนี่ยเลื่อนเบาะมาหลังสุดนะครับ
นี่คือเลื่อนมาสุดแบบสุดแล้ว แล้วคนนั่งหน้าคงไม่เลื่อนสุดขนาดนี้แน่นอน
คือปกติผม เวลารถผมอะลูกผมใส่คาร์ซีทอะเบาะตัวนี้ต้องเลื่อนไปหน้าเกือบสุดเลยเพราะไม่งั้นมันจะติดเวลาเราใส่คาร์ซีท
ครับ อ่า อ่า ครับ
แต่เนี่ยคือรู้เลยเลื่อนมาหลังสุดก็ไม่ติดนะ
อ่า
แล้วตัวนี้เป็น ISOFIX ด้วยไหมหรือเป็นยังไงอ๋อ ISOFIX ด้วย
ISO ครับนี่ครับ เขียน ISOFIX ไว้เรียบร้อย
เนี่ยถูกใจสายอ๋อซ้ายขวาด้วยมีลูกได้2คนก็ใส่คาร์ซีทได้
พ่อบ้านสบายใจแล้ว
แล้วอย่าบอกว่าบนหัวนี่สูงมากเลยนะ
แล้ว
headroom ก็สูงนะ
รถ EV แน่นอนพื้นมันเรียบแป้ไปเลยก็สบายอีก
ไม่มีโถงเกียร์ตรงนี้ก็เลยยาวเลย
ใช่
แล้วนี่เป็นซันรูฟอ๋อมีม่านปิด
เป็นซันรูฟมีม่าน ก็คนไทยเอาจริงกลัวว่าจะร้อนไหมซันรูฟยาวขนาดนี้ ม่านตัวนี้มันจะเป็นม่านที่ ทึบเลย จะเป็นอารมณ์แบบทึบเลยค่อนข้างหนามากนะครับผมจะไม่ได้บางขนาดนั้นก็ใครที่เป็นห่วงเรื่องว่าความร้อนไอ้ตัวเนี้ยสำหรับผมนะ ผมไปลอง test ลองอะไรดูแล้วไม่ร้อน ถ้ากลัวร้อนอีกติดฟิล์มนิดๆหน่อยๆเอาอยู่สบายเลย
อุ้ยแต่ข้างหน้าภายในกว้างนะรู้สึกกว้างแบบกว้างกว้างแบบ ผิดจากที่รู้สึกอะแล้วที่สำคัญคือไอ้ข้างหน้านี่กว้างข้างหลังนี่ก็ใหญ่นะ
ครับ ใส่ของได้แบบเต็มๆ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเสียการพับเบาะหรืออะไรอย่างนี้เลย
สายบรรทุกคือถามผมนะตอนเนี้ย เอามาเปลี่ยนล้อให้แบบเต็มซุ้มหน่อยนะเออเหมือนคันนี้อันนี้คือแล้วคันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ Y Plus ครับ แต่ว่าอันนี้คือมาจากจีนเลยพวงมาลัยซ้าย เพราะว่าอยากให้เห็นว่าการแต่งรถคันนี้มีอะไรบ้างที่จีนเขาแต่งกัน ใส่ rack หลังคา เปลี่ยนล้อให้เป็นล้อแบบออฟโรดหน่อยขอบ 19
อ๋อ เออแต่พอเนี่ยมันต้องใส่ล้อให้เต็มซุ้มอย่างนี้
ซุ้มอันนี้
อันนี้ตีมดึงโป่งออกมาอีก
เพิ่มใช่ครับเพิ่มแต่งออกมา
เออดู เออเนี่ยผมนึกภาพแล้วพอเป็น Y plus ธรรมดาใส่ล้อให้มันเต็มซุ้มเบ่งออกมามันดูหล่อเลยนะ
หล่อหล่อหล่อเลย
ไม่ต้องขนาดดึงโป่งงี้ก็ได้นะเอาแค่เนี่ยโป่งเดิมมาแล้วมันอะไรก็
ใช่ อันนี้ล้อไม่ได้มาด้วย <laughs> มาแค่2อันหลัง
อ๋อมาแค่หลังอ๋อหน้าไม่น่าหน้าถึงอมเข้าไป
ใช่ อันนี้มาโชว์แล้วพวกนี้ก็จะเป็นของแต่งเล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นมา
เอ๊ะแล้วด้านฝากระโปรงหน้าเปิดมาเป็นอะไรครับ
เป็นตัวระบบพวกไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ ที่เราจะเห็นการพวกเดี๋ยวดูคันนู้นเลยก็ได้
ไม่ดูคันนี้ก็ได้เอ้ยผมขอไปนั่งฝั่งคนขับหน่อย จริงๆยี่ห้อเนี่ยคือเขาเป็น GAC หรือว่าเป็นอะไรยังไงครับ
GAC เป็นชื่อบริษัท aion ผมมองอย่างนี้ GAC เป็นชื่อบริษัทแม่นะครับ aion เป็นยี่ห้อรถ
อ่า ยี่ห้อรถ
แล้วก็ตัว Y Plus ก็คือตัว
เป็นรุ่น
เป็นรุ่นถูกต้องครับ
อ่า อย่าง GAC นี่คือที่เมืองจีนคือเขาก็ทำรถให้พวก
ซึ่ง เขาประกอบรถให้โตโยต้าให้ Honda อยู่แล้วคือไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยเขามาจากไหนอะไรยังไง
อ่า
เปล่า background เขาค่อนข้างแน่นอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดให้พูดถึงเรื่องอันดับนะครับ
อืม
อันดับของ GAC ในประเทศจีนเนี่ย top 3 ในจีนนะ
อืม
top 3ในจีนเลย
เพราะเวลาผมไปเมืองจีนน่ะผมเห็น GAC นี่เห็นบ่อยมากเลย
ใช่ครับ
GAC GAC เนี่ยเห็นจนติดตาเลยว่าเอ้ยตอนแรกก็สงสัยรถอะไร อ๋ออันนี้ก็เป็น
พวกระบบอินเวอร์เตอร์อะไรทุกอย่างก็จะอยู่ในนี้แอร์อะไรอย่างนี้
อืม แต่ดูงานประกอบงานอะไรความเรียบร้อยมันดูเรียบร้อยเหมือนก็
standard ค่อนข้างสูงครับเฮียเบนซ์ลองปิดประตูเปิดประตู ผมอะรู้สึกว่าเฮ้ย การปิดเปิดประตูอะเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันควรแน่นใช่ไหมครับไอตัวเนี้ยแน่นแบบ
อ่า
ได้ยินเสียงว่า
เอ้ยเออ
ปึ๊บมันแบบปึ๊บเข้าไปเลย
เออเสียงปิดประตูเสียงปิดประตูอารมณ์เหมือนพวกรถยุโรปอะ
แน่นมาก ใช่ครับ แล้วไอ้ตรงเนี้ยปกติแล้วถ้าเกิดเป็นพวกก้านที่เป็นก้านมือจับอย่างเงี้ยมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไอ้นี่คือแน่นแบบแน่นหนามาก
อืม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 
แน่นมาก แล้วเปิดแล้ว
เฮ้ย
feeling มันได้ เปิดแล้ว feeling มันได้มาก
เอาตรงผมไปปิดประตูรถไฟฟ้าในตลาดมาเกือบทุกรุ่นเลยนะไอ้นี้ได้อารมณ์แบบกรึบ
มันจะมีความป้องแป้งป้องแป้งอันนี้คือแบบมันพึบเข้าไปเลย
อ่า เออเว้ย อื้อหือนะฝั่งคนขับนะครับ เออมันก็เป็นสไตล์รถแบบสไตล์เหมือนอารมณ์เหมือนนั่งพวก SUV นั่งอะไรพวกนี้นะ จอโอ้จอมันใหญ่ด้วยนะ
จอใหญ่ครับ
แล้วมีจอด้านหน้านี้ด้วย
จอด้านหน้านี่ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะ มาอยู่แล้ว
อืม
มาอยู่แล้วมาอยู่แล้ว
เออ ข้างหน้าก็ปกตินะแต่ข้างในนี่ข้างหลังนี่ถือว่ากว้างกว้างแบบพอสมควรเลยกว้างใหญ่
ครับ ambient light พวกนี้ก็มีมาครบนะ สิ่งที่เราชอบทุกวันนี้ปรับแสงได้อะไรได้เยอะแยะเลย
แต่ผมชอบดีไซน์นะดีไซน์มันดูไม่แบบคือสไตล์รถไฟฟ้าหลังๆผมรู้สึกว่าเขาจะทำให้มันดูเลี่ยนๆหน่อย
ครับ
อันนี้ดูรู้สึกว่ามัน balance ระหว่างคำว่าแบบ ในคอนโซลสไตล์ยุคเหมือนรถน้ำมันแล้วก็มีความไฟฟ้าผสมผสานที่มันดูแล้วมันไม่เลี่ยนเกินไปแล้วแต่มันก็ไม่ได้ดูเหมือนสไตล์รถน้ำมันจ๋าอะไรขนาดนั้นนะ
อ่ะ ใช่ใช่เพราะรถน้ำมันจ๋าการที่มีจออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
มันดูแปลกตาใช่พอมันเป็นรถน้ำมันดูมีจอแปลกเขาเลยแบบบางแนวคิดเขาแบบทำแบบเวอร์ๆมาเลยแต่เนี้ยดูเออรู้สึกว่ามันก็
อ่า
balance ดีนะระหว่างแบบยุคเก่าร่วมสมัยใช้ว่าร่วม หลายๆอย่าง
เกียร์ก็จะอยู่ข้างขวาเป็นเกียร์แบบ ตัวโยกที่คอพวงมาลัยใช้งานง่าย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เฮ้ย
กล้อง 360ครับ
กล้อง 360องศานะ
อันนี้คือให้มาเลย
ทำเป็นเล่นไป
ให้มาเลย
ดูดิกล้อง
ดูแบบ 3D ก็ได้นะครับแต่อันนี้เดี๋ยวต้องอันนี้พอดีเป็นถอยมันก็เลยไม่กด
ไม่มันเปิดประตูดูอยู่ด้วยแล้วแบบมันก็เลยนี่โอ้
ใช่
ทำเป็นเล่นไปนี่กล้อง360ด้วยนะ
ครับแล้วกล้องไม่ได้ไม่ชัดนะตาแตกอยู่เหมือนกัน ชัดมากชัดมากตอนกลางคืนทำแสงได้ดีด้วย
เออเออ
นี่เปิดประตูก็ยังมีเป็นไอคอนได้เลย
เออ อ๋อมันยังมีไอคอนให้ว่าเปิดประตู
ใช่ครับ
แล้วข้อดีคือไม่ต้องกดปุ่ม start ด้วยคือมาถึงเอาง่ายเรากุญแจเราพกอย่างเดียวเราเปิดประตูเราเหยียบเบรกเราสับเกียร์ไปได้เลย
ไม่ต้อง ใช่แล้วตัวกุญแจเนี่ยครับมันจะเป็นระบบที่เวลาเราเดินเข้าใกล้ประตูประตูมันแง้มออกมาเองเลย
อืม
เราเดินออกจากรัศมีมันก็ล็อกให้เองเลยกุญแจคือเอาไว้ในกระเป๋าได้เลยไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรเลยแล้วไม่ใช่เป็นระบบ
อ่าก็คือ
keyless แบบสัมผัสแตะปิดแตะเปิด
อ่านึกออกก็คือมัน
เดินออกไปเลย
เรามีหน้าที่พกมันไว้อย่างเดียวเฉยๆ
ใช่
ไม่ต้องมานั่งแบบถึงไปตูเวลาถึงเราถือของมาเยอะๆต้องมานั่งปลดล็อก
อ่าฮะ
<coughs> กดปลด
ไม่ต้อง
อันนี้ก็คือพกไว้มาถึงมันก็คือ unlock ให้เลยเดินออกก็ล็อกเออเออฟังก์ชันดีไหม
ใช่ครับ นอกจากจะอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยากอยู่ไกลๆหน่อยเกินรัศมีหน่อยอยากเปิดแอร์เลยกด unlock แอร์ก็เปิดให้
อ๋อเราสามารถกดเปิดแอร์จากตรงนี้รีโมทได้
อ่าใช่ครับมันจะ preset ให้ได้เลย
อ๋อ เฮ้ยฟังก์ชันดีนะ
ใช่
อืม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 
นี่ ทุกอย่างก็ผมว่าการประกอบอะไรทุกอย่างโอเค
เฮ้ยแต่วัสดุผมว่าดูโดยรวมแล้วโอเคนะดู
โอเคเลยดีเลย
ผมว่างานวัสดุหลายๆอย่างคือดูไม่ได้แบบ ดูไม่กองแก๊งอะดูไม่ได้กองแก๊งนะแล้วก็
ใช่ คือแค่ประตูปิดอะผมอันเนี้ยผมรู้สึกผมชอบแล้วหนึ่งอย่างแล้วเนี่ยครับมือจับประตูวัสดุที่ใช้อะคือมันไม่ใช่พลาสติกจ๋าแบบ
เออว่ะ เออว่ะ
จ๋าแบบจ๋าขนาดนั้นด้วยนะ
เออหืม
คันเกียร์ทุกอย่างเนี้ยเวลาใช้อะเรารู้สึกว่าเอ้ยจับแล้วมันละมุน จับแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นพลาสติกแบบโอ้โหขนาดนั้น
อืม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  โอ้แล้วก็ สวิตช์แอร์นี่ก็เลื่อนแล้วดูดกรึบกรึบกรับกรับด้วยนะ
อ่าง่ายๆเลยใช้ง่าย
มันไม่ได้เหมือนแบบใช้ไปนานๆสักพักจะกระพืออะไม่ได้เป็นอารมณ์
นี่ขออนุญาตนะครับแอร์เหมาะกับบ้านเรามากอันนี้เปิดแค่เบอร์3นะ
โคตรแรงเลย
แรงและเย็นมากแรงและเย็นมากๆตัวนี้แรงและเย็นมากแบบแป๊บๆไม่ต้องห่วงหน้าชาเลย
เออ เออเปิดแล้วเย็นเร็วเลยนะ
สบาย ใช่ครับเหมาะกับเมืองไทย
เออ
อันนี้เหมาะมากแล้วมีโหมดนี่เลยครับกดไปปุ๊บเราอยากให้มันเย็นเร็วกดไปเลย
อืม
ก็เหมือน auto ไปว่า Max AC อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวขอเลื่อนจอเลย
ได้ครับ
เฮ้ยไม่ช้านะ
ไม่ช้าไม่ช้าครับ ทันมืออยู่ทันมืออยู่
คือจากที่ผมไปเล่นน่ะเอาตรงคือผมไปเล่นในหลายๆรุ่นน่ะ กดปุ๊บ ประมาณครึ่งวิมันจะค่อยๆไปมันจะมีความรู้สึกว่ามันหน่วงๆอันนี้รู้สึกว่า
พอทันมืออยู่
เออทันมืออยู่โอเคแหละ ไม่ได้รู้สึกว่าเวลานึกภาพไหมเวลาจังหวะที่เราขับอยู่อะ แล้วเราสมมติถ้าขับนะแล้วผมแบบเอื้อมๆแบบกด เออ ปุ่มสัมผัสมันกดได้แบบ กดทันทีอะ
อ่า
ในบางทีถ้าเกิดไอ้พวกจอที่ผมกำลังสื่อว่าจอที่มันตอบสนองไม่ทันอะ ไอ้ตอนจอดอะเรากดได้แต่ตอนขับอยู่นึกภาพไหมแอร์หนาวเว้ยกดปุ๊บชิบไม่โดนปุ๊บไม่โดนปุ๊บไม่โดนอันเนี้ยแต่เนี้ยสัมผัสไว
ครับ อ่า แล้วโหมดการขับขี่การใช้งานค่อนข้างง่ายครับกดเข้าไปตัวรถทุกอย่างไฟฟ้าด้วยนะไอ้เปิดตรงนี้เมื่อกี้ผมกดเปิดตรงนี้ก็ได้หรือจะมาเปิดในนี้ก็ได้
อ่า
กระจกอะไรก็เปิดตรงนี้ก็ได้แล้วก็มี physical button นี้อีกด้วย
คือง่ายคือปุ่มอ่ะมีสามารถ control ทั้งหน้าจอรวมถึงตัวแผงประตูที่มันเหมือนในคนที่แบบคุ้นเคยกับรถยุคเก่าก็สามารถ
ครับ
มีปุ่มที่มันเป็นปุ่มให้เรากดได้จริง
ใช่แล้วกระจกมองข้างนี่อารมณ์รถไฟฟ้าเลยนะรถไฟฟ้าอย่างนี้ชอบอย่างนี้ กดปุ๊บว่าจะปรับข้างซ้ายแล้วมาปรับที่พวงมาลัย
ๆอ่า
อ่จะไม่มีปุ่มอยู่ตรงนี้ละ
อืมอืม
ก็จะมาใช้ตรงนี้แทน
อืมอืมอืม เฮ้ยแต่งานวัสดุโอเคเลยนะตอนแรกผมดูในรูป
โหมดการขับขี่ก็อยู่ในนี้
ผมรู้สึกว่าของจริงแม่งจะรู้สึกว่าแบบ
ใช่
ดูแบบดูวัสดุที่ดูแบบกองแกงอะแต่ของจริงโอเคนะ
พบ ตอนที่ผมเลือกที่จะทำ aion นะผมก็เห็นดูรูปมาก่อนนะมันจะได้เหรอเลย
อืม
พอไปเจอตัวจริงรอบแรกคือเอ้ยเอาเลยเพราะเรารู้สึกว่ามันไปได้แน่นอนแล้วมันเป็นรถที่ผมมาไปจีนมา
อืม
อันนี้คุยกับคนจีนที่เขาขับแท็กซี่อ่ะเขาให้ผมดูเรือนไมล์เลยวิ่งมา300,000โลอ้อเปลี่ยนแค่ยาง
อืมอืม
กับช่วงล่าง
อันนี้
เครื่องไม่เคยมีปัญหาอะไรไม่เอ้ยเราก็รู้สึกจาก
อืมอืมอืม
consumer data มันก็โอเคแล้ว
ไปลองขับเลยได้ไหมนะ
ได้ได้เดี๋ยวว่าไปลองขับเลย
เออเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปลองขับกันนะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนี่ปากน้ำ536นะครับนี่
สวัสดีครับ
คนนี้คือคนป้ายยาที่ทำให้ผมเข้าวงการรถไฟฟ้านี่แหละ
<laughs>
หมดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้
เราไม่นับเป็นตัวเงินแล้วพี่ตอนนี้
เฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะไอตัวประตูพอเราขับเดินหน้าปุ๊บมันก็เก็บเข้ามาเองของมันเองเลยนะ
ใช่ครับ auto เลย
ใช่
ตัวนี้มันมอเตอร์มันกี่เขาเรียกเทียบเท่ากี่แรงม้ากี่อะไรยังไง
แรงม้ามันจะอยู่ที่ประมาณ200นิดๆครับผม
200นิดๆ
ตัว ความจุของมันอยู่ที่61จุดถ้าเกิดจะไม่ผิดจุด7กิโลวัตต์
61.7เป็น LFP ใช่ไหมครับ
นะ ใช่ครับผม
อ๋อ
อืม มีกี่สเปคครับพี่ตอนนี้
ตอนนี้ชัวร์ๆตัวเนี้ยก็คือเขาบอกว่านะเขาบอกว่าเพราะเดี๋ยวต้องรอวันที่9อีกทีหนึ่งที่เป็นทางการนะครับเขาบอกว่าตัวแบตอาจจะเล่นแค่สเปคเดียว
อืม อืม
แล้วก็จะมาเน้น option กัน
ออปชั่นอืม
ครับผม สเปคก็คือสเปคตัวนี้เลย
ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดดูจากเว็บเมืองจีนนะครับมันจะมี3สเปค
อืมใช่ใช่
อ่า แบตจะ3สเปคตัวนี้จะเป็นตัวกลาง
อืมมันมี51 61 69
ใช่ครับอันนี้จะเป็น61
อ่า เฮ้ยมันก็พุ่งดีนะเนี่ย
เฮ้ยมันพุ่งอยู่นะ
อันนี้ Eco นะครับ Eco Mode อยู่
เอ้ยเดี๋ยวเราลองปรับเป็นสปอร์ต
สปอร์ตใช่ครับ
คือ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอยู่อ่ะเอาอยู่
เอาอยู่นะ อันนี้มัน one pedal ไหมหรือว่าต้องเหยียบเบรก
มีครับมีโหมด iPedal ครับก็คือเหมือน One Pedal นี่แหละ
iPedal อ่า
เลือกโหมดได้เลย
อ๋อซึ่งในหน้าปัดมันอ๋อนี่มี
อืม
iPedal อันนี้ก็คือจะเหมือนเป็น one pedal
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยเนี่ยผมเหยียบเบรกอยู่นะพอผมปล่อยเบรกรถไหล มันจะไม่ได้เป็นเหมือนเทสลาที่แบบต้องเหยียบคันเร่งมันถึงจะเดินหน้า
ใช่ใช่ใช่อันนั้น
อันนี้ยังรู้สึกว่าในกรณีคนที่คุ้นเคยกับรถน้ำมันน่ะอันนี้จะขับง่ายหน่อยแอร์เย็นชิบเป่งเลยรถยังไงวะ
ลดให้ลดให้นี่ 25 นะ
วันนี้แค่เบอร์ 4นะเนี่ย 25เบอร์4
25 องศา
เย็นเกิน เฮ้ยแอร์แรง
แอร์เย็นนะ
แอร์เย็นแบบ
ข้างหลังมีแอร์ไหม
มีครับมีแอร์ตัวนี้
มีครับเย็นด้วยครับ
โอ้ blower แม่งแรงด้วยนะ
อืม
เฮ้ยเสียงไฟเลี้ยวไอ้นี่เลยนะน่ารักเลยก็
น่ารักน่ารัก
เสียง
อันนี้ตอนนี้เปิดจองยังพี่
ที่จริงจองได้แล้วนะ
จองได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับแล้วตอนแรกอ่ะก็คือรับจองแบบไม่เห็นตัวรถไม่เห็นอะไรก็มีคนตอบสนองผลตอบรับดีแต่ตอนเนี้ยได้มาลอง
อืม
test แล้วลองอะไรแล้วผมว่าลูกค้าน่าจะโอเคมากขึ้นได้เห็นตัวจริงแล้วใช่
น่าจะโอเคเลย
เฮ้ยรูนี่รูฝา
อืม
อ่าเนี่ยฝาท่อครับ
ท่อนะ
นุ่มนะ
เฮ้ยนุ่มนุ่มนุ่ม
เฮ้ย feel โช้คโอเคเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยดีดีดีข้างหลังก็
นุ่มไม่กระแทกใช่ไหมข้างหน้านี่นุ่มเลยอ่ะข้างหน้าผมรู้สึกว่าแม่งนุ่มแบบ
สบาย ไม่เลยไม่เลย ไม่มี feel กระแทกให้เห็นเลยอะ โหนี่แรงบิดตามสเปค225เองเฮ้ยแต่มันดึงอยู่นะ
มัน
มันดึง
ดึง
ใช่เพราะเอาจริงแรงบิดอะคนกลัวว่าไม่แรงบิดมันดูน้อยนะ
เออตอนแรกผมก็ดูว่าเฮ้ยแรงบิดมันน้อยเออ
มันดูน้อย ใช้จริงผมว่าไม่โอเคเลยอะ
นี่แต่มันดึงนะ อืม
สบายใช้ชีวิตประจำวันจะแซงตอนไหนก็โอเค
อืม
เกลียดมากเลยนะ
ออโต้โฮ
ออโต้โฮ
e auto hold hill ในรถหลายๆรุ่น
พอพี่เหยียบเบรกปุ๊บมันก็นิ่งเลย
มันอันนี้มันนิ่งเลยใช่ไหมแต่จังหวะที่ออกตัว
ใช่ ก็แตะออก ใช่
มันจะเป็นงานอะไรนะพอแตะนิดหนึ่งไม่ออกเว้ย
อ่
อ๋อ
ต้องกดย้ำให้แรงขึ้นแต่พอย้ำขึ้นมันเหมือนอะไรวะ
า
อืมพุ่งเลยใช่ไหม
ชักก็เยอะอยู่อย่างเงี้ย เป็นทุกรุ่นเลยไม่รู้ทำไม
อืม
อะลองอันนี้
เดี๋ยวลองดู
อ่าคันนี้ต้องลอง
อันนี้ผมยังไม่เคยแบบลองไอ้ตรงนี้
ว่าลองเบื้องต้นน่ะ
เนี่ยสะกิด
เฮ้ยมันเปิดปลด
สะกิดเบาเลยฮะ
มัน สะกิดเบา
อืม
คือถ้าปกติที่ผมเหยียบอ่ะในผมต้องปิดทิ้งเพราะอะไรรู้ว่ามันต้องเหยียบแรงมันทำให้รู้สึกว่าอย่างที่บอกมันจะเป็นอาการที่แบบ
รถจะพุ่งออก
รถมันจะพุ่งออกแล้วเราขับแล้วเราจะเหนื่อย
อืม
เอ้ยแต่เมื่อกี้โอเคอยู่นะตอนนี้เรามาจอดข้างกับออโต้พอดีนะครับในจอดช้าเนี่ยดูเทียบไซส์เลยเพราะว่าคนอยากดูว่าไซส์จริงๆเนี่ยมันต่างกันอะไรขนาดไหนถ้ากะด้วยสายตาจะรู้สึกเลยว่า ตัวถังอ่ะรถรู้สึกสูงกว่า กว้างกว่าอย่างชัดเจนและยาวกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับแต่ความสูงพอกันนะ เหมือนจะพอคือถ้ามองจากนอกรถอะด้วยความที่ไอเนี่ยโหลดเตี้ยก็จริงแต่ตัวถังอะเขาสูง
ใช่
มันเลยดูทำให้ความสูงรู้สึกใกล้เคียงกับออโต้แต่รู้สึกเลยว่ากว้างกว่า
มันเท่ากัน ใช่เพราะอันนี้มันโหลดอันนี้มันจะอยู่ที่150มิลจากพื้น
ground clearance 150 มิล
150มิลแต่ถ้าเกิดออโต้จะอยู่ประมาณถ้าเกิดจะไม่ผิด100 106หรือ108เนี่ยแหละครับน่าจะ 108
คือ ground clearance เขาจะสูงกว่าคืออันนี้มันเหมือนเป็นทรง
ใช่
SUV มากดโหลดลง
โหลดมาหน่อย
เนี่ยมาดูไซส์ด้านข้าง ประมาณนี้นะไฟเข้า54กิโลวัตต์นะครับไม่เลวร้ายนะ ถ้า54อย่างนี้แสดงว่านี่ขนาด อยากบอกว่าตอนเนี้ย ในแอปเนี่ยเขาขึ้นเลยนะว่าสถานีตอนเนี้ยตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือน low priority power คือไฟที่ฝ่ายจ่ายมาอาจจะยังไม่ได้จ่ายเต็ม แสดงว่าถ้าไปเจอ EV station หรือว่าเจอ สถานีชาร์จไฟที่ปล่อยไฟมาเยอะกว่านี้ มันขึ้นได้มากกว่านี้อีก แต่เบื้องต้นน่ะผมว่าในตัวเลขที่เข้าอยู่ 54 53 54 กิโลวัตต์อ่ะไม่เลวร้ายนะครับ เอาง่ายๆคือในโจทย์การเดินทาง ไปต่างจังหวัด อย่างในโจทย์ผมอะผมจะไม่รอใช้จนแบตเหลือ 10% 20%แล้วชาร์จให้เต็มทีเดียวผมจะสมมติขับไปจนถึง 60%แวะเข้าห้องน้ำหนึ่งที แวะเซเว่นแวะซื้ออเมซอนเราจิ้มแค่ 10 นาที 15 นาที ถ้าแบตเข้า 50 กิโลวัตต์อย่างเงี้ยแปลว่า เราจะเพิ่มมาอีกหลายสิบกิโลเมตรเลย ซึ่งถือว่าเดินทางไกลไม่เหนื่อย ถ้าตัวเลขแบตที่มันเข้าได้เยอะขนาดนี้นะครับอ่ะกด stop นะครับ 3 กิโลวัตต์ เป็นเงิน 16 บาท <laughs> ระยะทางเพิ่มมาอีก25 โล อันนี้คือเป็นการ estimate นะครับ โดยรวมผมว่าโอเคนะ เพราะว่าอย่างโจทย์จริงๆอ่ะ ผมในฐานะที่มีโอกาสได้ เป็นเจ้าของแล้วก็ขับรถไฟฟ้าถึง 3 4 รุ่น 4 รุ่นเลยนะครับ แล้วลองใช้งานจริงทั้งในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัด คือตอนนี้บ้านผมเปลี่ยน ecosystem เนี่ยติดโซลาร์เซลล์รวมถึงการ ใช้รถไฟฟ้าแบบเต็มตัวแล้ว ผมเดินทางไปบุรีรัมย์เนี่ยได้ไปสนามช้างเนี่ย450 โล ไปกันทุกเดือนไปกลับเนี่ย1,000 โลเนี่ยผมเอารถไฟฟ้าไปตลอดนะครับ อย่างที่บอกว่าตอนนี้สิ่งที่วันนี้มาลองคืออยากลองเรื่องตัวช่วงล่างความขับสบาย อัตราเร่งที่มันโอเคไหมแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมไม่สนใจว่ารถอ่ะมันจะวิ่งได้กี่ร้อยโลอะไรพวกนี้มันอยู่ที่เท้าเรา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเข้าเท่าไหร่นี่คือสิ่งที่อยากรู้ที่สุด เนี่ยเบื้องต้น 50 กว่ากิโลวัตต์ถือว่าโอเค วิ่งทางไกลวิ่งทางจังหวัด ผมบอกได้เลยว่าไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยนะครับเพราะว่ามัน 10 นาทีมันจะได้ขึ้นระยะทางขึ้นมาอีกหลายสิบโลเลย ก็ วันนี้ก็ โดยประมาณนะครับกับการที่พามาชมนะครับใน aion Y Plus นะครับที่ถือว่าผมว่าสีมันน่ารักและอยากบอกว่าเมื่อกี้ใต้ถุนเนี่ยที่เขาเก็บรถไว้อยู่ระหว่างรอโชว์รูมเสร็จเนี่ย สีแปลกๆ สวยๆ เพียบเลยนะครับ แต่ พอดีตรงนั้นมันมืดไปนิดนึงผมเลยไม่ได้ถ่ายมาให้ชม แต่โดยรวมเนี่ยเขาคันนี้มาให้ลองสีนี่สวยเลยนี่ขนาดรถยังไม่ได้ล้างนะเนี่ยเพิ่งลงจากตู้เมื่อคืนตอนตี 3เนี่ย สวยเลยทีเดียว ก็วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ ก็พามาชมกับเจ้ารถไฟฟ้า เดี๋ยวรอดูกันว่าวันที่ 9 นี้เขาจะเปิดราคาที่เท่าไหร่ ผมว่าตัวเนี้ยน่าสนใจน่าสนใจ แล้วก็โดยรวมผมว่าถ้าลองไปลองกับรถหลาย ๆ รุ่นในตลาด เป็น character ที่โดดออกมา คือจะบอกว่ารุ่นไหนดีกว่ากัน ผมว่าอยู่ที่คนไปลอง แต่ถ้าคนชอบจริต ช่วงล่างนุ่มขับสบาย คันเร่งเดินคล้ายน้ำมันรถน้ำมันเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยเป็นโจทย์ที่โอเค แล้วก็ภายในกว้าง รถตัวถังอาจจะดูใหญ่ไปนิดนึง แต่โดยรวมถ้าเกิดคนที่ชอบรถใหญ่ๆ ตัวเนี้ยสะใจเลยทีเดียว วันนี้เราโดยประมาณครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ